One, two, three.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม ที่เป็นแบบนี้เลยนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะ เราจะมาเล่นใช้ชีวิตแบบให้ทุกคนดูแบบนี้แหละค่ะ ก็คือจะเป็นแบบที่ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ยังไม่รู้ชื่อเลย งาวันนี้อ่ะเราอ่ะแต่งตัวกันครบแล้ว แล้วก็มีบ้านกันเรียบร้อยแล้ว เกมนี้จะสมจริงแค่ไหนไปดูกันเลย ก่อนไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปดูกันเลย ถึงเวลาที่เราจะเข้าบ้านไปแล้ว เข้าไปดูบ้านกันหน่อย บ้านก็จะเป็นบริเวณแบบนี้เลย นี่จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองห้องนี้ก็คือห้องนอนนี่ก็คือห้องน้ำนะ อย่างแรกเลยเรามาทำอาหารกันดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ ทำอาหาร จะกินอะไรดีวันนี้ กินอะไรดีอ่ะ กิน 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 มันดูหน้าตาแปลกๆไหม เนี่ยเห็นไหมหน้าตาแปลกๆ แล้วกินพายนะ วันนี้จะกินพายถือโทรศัพท์ขึ้นมาทำไมไม่รู้ ตอนทอดก็มีเสียงด้วย กดตัวนี้เพื่อกิน มันหายไปด้วยนะเนี่ย กินไปทั้งถาดเลยหรือเปล่า อะไรอะแมว แมว ตอนนี้ยังไม่ดึกใช่ไหม ใช่ เราลองไปดูในเมืองกันเถอะ เราไม่ค่อยได้ไปดูในเมืองมานานแล้ว เสกรถออกมาเลย เสกเครื่องบินดีกว่า ไม่เสกแหละ อ่า วันนี้เราจะพาไปดูเมืองนะ นั่งขับรถไปดูเมืองกัน นี่ก็จะเป็นบ้านต่างๆ แล้วก็วนมาทางนี้ อุ้ย ฮึม สนามก่อสร้าง เกมนี้แบบภาพสวยนะเนี่ย สร้างสนามก่อสร้างอะไรนะ ที่ก่อสร้างสวยนะเนี่ย มีที่ก่อสร้างด้วยเหรอเนี่ย หิมะตกเหรอ เอ้า ชน เอ้า ทะลุ มันทะลุได้ อุ้ย ร้านน้ำมัน ไปล้างรถก่อน อุ๊ย สะอาดเจียงแล้ว จะลาไปที่ปั๊มน้ำมันนะไปเติมน้ำมัน ไปที่ปั๊มน้ำมัน เติมเติมเติมโอเคเติม ไปดีกว่า อุ้ย โอ้ งาน แป๊บนึงชนต้นไม้ทำไมเราขับรถไม่ค่อยเก่งอย่างเลย ขับรถก็รถก็ไม่ค่อยเร็วบ้างเท่าไหร่นะ หลบหน่อย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออออกจากรถยังไงน่ะ ออกแล้ว รถมันค้างอยู่โอ้ร้านเกม จี ดูซิเล่นได้จริงเปล่า อ่ะ เอา เอา เป็นไรอ่ะ เล่นไม่ได้หรอ เอา เอา คีบตุ๊กตา เล่น โอ้ไม่ได้ อันและอันนี้ล่ะ ลูกโบลิ่งอ่ะ อันนี้คือ เล่นลองเล่นอันนี้อีกครั้งสิ หวัดดี หวัดดีมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ถาม ไม่คุยด้วยเร็ว หมุนหมุน มันได้เลย อุ้ย มืดแล้ว มืดแล้ว มืดแล้วไวมาก เล่นเพลินไปหน่อย เราจะเสกรถ ออกมา ให้ดูรถ รถสเก็ตบอร์ดดีไหม จักรยาน ขี่จักรยานกลับบ้าน ทำไมเลี้ยวไม่ได้ เลี้ยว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  ช้า เอารถคันไหนดีอ่ะ รถคันนี้มันช้า อ่ะ ขับ ขับ ไป บ้านกัน บ้านอยู่ไหน จริงด้วยบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนเนี่ย หาบ้านไม่เจอ บ้านทางโน้นหรือเปล่า บ้านเราอยู่ไหน โอ๊ะ บุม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 บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนเนี่ย หาบ้านไม่เจอ หาบ้านไม่เจอช่วยด้วย บ้าน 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 บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนอ่ะ หาบ้านไม่เจอแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะ วาร์ปไปที่บ้านได้ไหม ได้ โอเค งั้นเราใช้วิธีการวาร์ปไปอาบน้ำนอน ไปนอน ไปนอนกันดีกว่า ปิด ปิด ปิดไม่ได้เหรอ ปิด ว้าว ปิดได้ด้วย เราต้องกินอาหารก่อนหรือเปล่านะ เราจะทำอาหารกินกันนะวันนี้ อาหารอะไรอ่ะ ไข่ดาวเหรอ ไข่ดาว กินหมดแล้ว ไปนอน ไปอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำไม่ได้ ไปนอน งั้นวันนี้จบกันแค่นี้นะคะ ไว้ถ้าใครอยากดูอีกบอกได้เลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งหน้า